5 4 3 2
นี่ไข่ข้าวแบบตัวนะคะ อันนี้ไข่ข้าวนะคะ ดี อันนี้นะ
ไข่ลูกเจี๊ยบมาเมื่อวานนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมากินไข่ลูกเจี๊ยบหน้าตาและรสชาติจะอร่อยแค่ไหนนะคะ เรามาลองกันค่ะ ไข่ลูกเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบทั้งไข่ข้าวแล้วก็ไข่ที่ว่าเป็นไข่ลูกเจี๊ยบนะคะ นี่นะคะนี่น้ำจิ้ม นี่ราดแบบฉ่ำๆเลยจ้า ราดแบบว่าไม่เห็นน้องตัว ขอบคุณค่ะ ไม่เห็นน้องตัวไก่เลยนะ นี่ดู เห็นไหม อันนี้จะเลือกแบบไก่ที่ว่าน้องยังไม่ขึ้นขนนะคะ หัวน้องไปไหนแล้วไม่รู้อะ ที่ร้านเขาจะบอกว่ากินได้เลยนะจ๊ะกินได้ทั้งตัวนะน้องกินได้ทั้งตัวนะ พูดอยู่ได้เมื่อไหร่จะกิน พูดอยู่ได้เมื่อไหร่จะกล้ากิน <laughs> ขอกินผักก่อนได้ไหม5 4 3 2ก็ไม่เหม็นคาวนะคะ อันนี้น้องเกือบจะเป็นไม่เขาเรียกว่าน้องมีเชื้อ ดูเหมือนเราเป็นนางยักษ์หรือโหดร้ายไงก็ไม่รู้ นี่เนาะ ไอ้อย่างเงี้ยอร่อยกว่า ขอบพระคุณค่ะ